คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนกดรับสิทธิ์ในเจ้าตัวโครงการคนละครึ่งนะครับในแอปเป๋าตังกันนะครับจะมีวิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เบื้องต้นเลยนะครับให้เพื่อนเข้ามาที่แอปเป๋าตังในเครื่องของเพื่อนๆก่อนนะครับปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชัน 11.46.0 นะครับย้ำนะครับว่าปัจจุบันมันจะเป็นเวอร์ชัน 11.46.0 นะครับถ้าเพื่อนๆไม่ได้อัปเดตแอปเป๋าตังเนี่ยให้ไปอัปเดตก่อนนะครับจากนั้นนะครับมันจะเข้ามาสู่หน้ารหัส PIN 6 หลักตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กดใส่รหัส PIN ที่เราตั้งไว้ในทีแรกได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ให้นะครับอันนี้ข้อความไม่ต้องตกใจนะครับใครที่ไม่อยากให้มันแสดงนะครับเพื่อนๆก็ติ๊กถูกไปแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะฮะจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาตรงที่ G Wallet ด้านบนเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าหน้าหลักอยู่ให้เพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะฮะ ปั๊บ นะครับนี่มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ให้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะครับมันจะมีสิทธิโครงการคนละครึ่งขึ้นมาให้นะครับในรอบนี้นะครับเราจะได้ 800 บาทนะครับสำหรับคนที่เข้าร่วมโครงการเฟส1เฟส2เฟส3มาแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับให้เพื่อนๆกดใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่มันจะขึ้นคำว่าโครงการคนละครึ่งเฟส5ขึ้นมาให้ นะครับเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่ายอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์แล้วก็กดปิดไปนะครับตอนนี้ถ้าเราจะใช้สิทธิ์นะครับให้เรากดยอมรับเงื่อนไขแล้วก็รับสิทธิ์นะครับ ปั๊บ นี่มันก็จะขึ้นโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กันยายน 2565 นะครับก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2565 เป็นต้นไปนะครับในวงเงิน 800 บาทนะครับเนาะ อันนี้ก็กดตกลงไปได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถใช้วิธีการนี้ได้นะครับเพื่อนๆจะต้องไปสมัครหน้าเว็บไซต์ของโครงการคนละครึ่งก่อนนะครับถึงจะกดยอมรับสิทธิ์ได้นะครับครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนถ้าชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยหรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแอปเป๋าตังนะครับก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับถ้าผมมีความรู้หรือว่าผมทราบเกี่ยวกับปัญหานั้นเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ